เกี่ยวกับ การส่งเสริมการลงทุนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับในการที่จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ การส่งเสริมการลงทุนนะครับภายใต้ของพระราชบัญญัติ นะครับการส่งเสริมการลงทุน สองห้าสองศูนย์ ซึ่งปัจจุบันก็ได้แก้ไขเป็นฉบับที่สี่แล้วนะครับ สองห้าหกศูนย์ แล้วนะครับในการที่จะมา คุยกันในวันนี้นะครับก็พูดง่ายๆนะครับว่าการส่งเสริมการลงทุนนะครับเป็นการที่จะดึงดูดนักลงทุนในต่างประเทศนะครับให้มาลงทุน ในประเทศไทยนะครับเพื่อให้เกิดมีการจ้างงานนะการสร้างงานต่างๆนะครับโดยผู้ที่รับผิดชอบก็คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ BOI นะครับที่เราเรียกว่า Official of the Board นะครับ of Investment นะครับนะหรือเรียก BOI นั่นเองนะครับในการที่จะให้สิทธิประโยชน์กับทางผู้มาลงทุนนะครับซึ่งเราชักชวนลงมาลงทุนนะครับให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรสิทธิประโยชน์ทางด้านของ ที่ดินสิทธิประโยชน์ของคนต่างด้าวสิทธิของการทำงานต่างๆก็มาเกี่ยวพันกันแต่นี่เราจะพูดเรื่องของ ด้านภาษีอากรที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรนะครับ ซึ่งคนที่รับสิทธิประโยชน์นั้นนะครับก่อนที่จะได้รับประโยชน์ต่างๆก็ต้องไปยื่นขออนุมัตินะบัตรส่งเสริมการลงทุนนะครับกับสำนักงาน BOI ก่อนนะครับซึ่งบัตรส่งเสริมการลงทุนนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเราทำลงทุนอะไรประเภทไหนอย่างไรบ้างนะครับที่มาเกี่ยวข้องกับท่านนะ นะที่ท่านจะนำเข้ามาส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำเข้าเพื่อเครื่องจักรมาก่อนนะครับเมื่อได้ส่งเสริมการลงทุนมานะครับแล้วเราก็มายื่นต่อในเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรวัตถุดิบ ใช่ไหมวัตถุดิบวัตถุจำเป็นนะครับที่จะมาผสมประกอบบรรจุผลิตเพื่อการส่งออกนั้น BOI เน้นเรื่องของการส่งออกแต่ว่า BOI มีภาษีไหม นะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจว่า BOI นั้นจะได้รับการยกเว้นหมดไม่ไม่จำเป็นนะครับก็อยู่ที่เงื่อนไขนะครับที่ได้รับเครื่องจักรบางท่านอาจจะได้กึ่งหนึ่งหรืออาจจะได้ยกเว้นเลยก็มีนะครับแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ท่านแล้วแต่ มาตราต่างๆในของบัตรส่งเสริมการลงทุนที่ท่านได้รับมา นั้นเวลาท่านยื่นนะครับเพื่อขอส่งเสริมการลงทุนแต่บางคนเนี่ยเริ่มลงทุนใหม่ๆมีการนำเข้าเครื่องจักรเข้ามานะครับแต่บัตรส่งเสริมยังไม่ยื่นเลย นะครับแต่คิดว่าจะใช้ BOI ในอนาคตแต่สั่งเครื่องจักรมาเรียบร้อยแล้วตกลงเรียบร้อยเครื่องจักร มูฟมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ มูฟมาแล้วท่านถ้าท่าน drop ได้ drop ไปก่อนถ้า drop ไม่ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ต้องยื่นคำร้อง นะยื่นคำร้องขอรับบัตรส่งเสริมการลงทุนแต่เครื่องจักรคุณเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ต้องทำการสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนในสงวนสิทธิ์จริงๆเราต้องชำระภาษีไว้ก่อนเนี่ยครับ แต่ไหมชำระภาษีให้เต็มจำนวนก่อนนี่มูลค่ามันเยอะภาษีไม่พอเงี้ยบางท่านก็ต้องรีบไปขอส่งเสริมลงทุนในการที่จะออกค้ำประกันมาก่อนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับในการที่จะไปขอสำนักงานส่งเสริมลงทุนนะครับในการที่จะพิจารณา บัตรส่งเสริมให้ท่านนี่มันอยู่ที่ตัวบัตรส่งเสริมสำคัญที่สุดนะเมื่อท่านได้มาเรียบร้อยแล้วนะมาท่านได้อนุมัติมาจะมีกรอบเวลา ว่าท่านต้องนำเครื่องจักรมาช่วงไหนเวลาไหนอย่างไรใช่ไหม แต่เมื่อเครื่องจักรท่านนำเข้ามาก่อนที่รับการอนุมัติเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะมีปัญหาละแต่บังเอิญโชคดีอย่างถ้าท่าน ไปยื่นคำร้องก่อนที่เครื่องจักรจะเข้ามาอย่างเงี้ยท่านขยายเวลาได้ นะขยายได้ไม่เกินณวันที่จะยื่นคำร้อง นะแต่เรือเข้าหลังยื่นคำร้องท่านได้สิทธิ์ถ้าบังเอิญเครื่องจักรท่านเข้ามาก่อน แต่คำร้องท่านยื่นทีหลัง สิทธิ์ท่านหายทันที นะท่านไม่สามารถขยายไปครอบคลุมณวันนำเข้าได้เพราะท่านยื่นคำร้องขออนุมัติหลักการหลัง นะหลังที่จะได้ หลังที่จะมีการยื่นคำร้องนะไหมถึงแม้ท่านจะอนุมัติหลังจากนั้นแล้วก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะสิทธิประโยชน์พวกนี้นะครับทาง BOI ก็จะให้ท่าน ในการที่จะได้ยกเว้นลดหย่อนนะครับ ไอ้พวกเครื่องจักรเข้ามานะถ้าเครื่องจักรเข้ามาเสร็จเรียบร้อยท่านบอกว่าได้เฉพาะจะได้ส่งเสริมลงทุนเพราะเครื่องจักรอย่างเดียวแต่บังเอิญฉันไปอยู่ในเขต ประกอบการเสรีนะอยู่ในเขตในเรื่องเกี่ยวกับตัวของ เขตอะไรเขตปลอดอากรเงี้ย ใช่ไหมท่านได้ยกเว้น วัตถุดิบอยู่แล้วในการนำเข้าเพราะอยู่ในเขตนั้นได้ยกเว้นภาษีอากร ทั้ง อากรเนี่ยเข้าภาษีว่าเพิ่มภาษีสมิธต่างๆก็อยู่ในนั้นผสมบรรจุผสมประกอบบรรจุผลิตเสร็จปุ๊บท่านก็ส่งออกไป นะท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขอส่งเสริมการลงทุนสำหรับวัตถุดิบที่นำเข้ามาผลิตผสมประกอบบรรจุหรือท่านบอกไม่อยู่ในเขตก็ตาม ท่านบอกว่า ท่านอยากจะได้เครื่องจักรอย่างเดียวได้ไหมก็ได้แต่ ท่านได้ส่งเสริมเพราะเครื่องจักรแต่วัตถุดิบท่านเอาเข้ามาผสมประกอบบรรจุและผลิตขายในประเทศใช่ไหมก็อยู่ที่ท่านนะแต่ท่านได้รับเครื่องจักรนะไหมว่าท่านจะเอามาส่งเสริมได้ส่งเสริมการลงทุนประเภทเครื่องจักรอย่างเดียวเท่านั้นก็ต้องมานั่งดูว่าสิ่งไหนที่ต้องออกไปเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ในเงื่อนไขของการท่านเอาเข้ามานี่ตัวนำเข้าเครื่องจักรต่างๆพวกนี้นะครับ บอกท่านวันนี้นึงว่ากรณีนำเข้ามาท่านต้องยึดลิสต์เครื่องจักรนะครับ ให้ครบถ้วนว่ารายการผลิตท่านมีอะไรบ้าง นะ capacity กำลังการผลิตครอบคลุมกับ BOI ท่านไหม นะครับเพราะ BOI ท่านจะให้ตามอนุมัติตาม เครื่องจักรท่านสำหรับวัตถุดิบนะก็มี max stock อีกนะให้ครึ่งปีอย่างนี้เป็นต้นนะถ้ากำหนดหนึ่งปีแล้วให้ท่านครึ่งปีเพราะกลัวท่านเอามาใช้ล่วงหน้านะเรามาเป็นภาระภาษีอีกนะในการที่จะนำเข้ามาต่างๆพวกนี้นะครับในการเรื่องของวัตถุดิบวัตถุจำเป็น นะวัตถุจำเป็นท่านนะท่านจะต้องเสียภาษีไหมยกเว้นได้ยกเว้นหรือได้ลดหย่อนภาษีก่อนแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มท่านต้องชำระอยู่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะวัตถุดิบ ท่านได้ยกเว้นอากร ได้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะถ้าท่านผลิตและส่งออกถ้าท่านเอามาขายเสียภาษีไหมก็เสียเหมือนเดิมใช่ไหมนั่นแสดงว่าได้สิทธิการส่งเสริมการลงทุนก็ตามแต่ท่านยังมีภาระภาษีอยู่กับกรมศุลกากรนะครับ นะดังนั้นเวลาท่านได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรเวลาท่านนำเข้ามาท่านมี เอฟ ที เอ อยู่ด้วย ใช่ไหมท่านควรจะสำแดง เอฟ ที เอ อยู่ด้วยไหมก็แนะนำว่าควรสำแดงใช่ไหมเอา เอฟ ที เอ เป็นศูนย์แล้วฉันจะใช้ ทำไมอ่ะแต่ท่านยังมี แวต อยู่ไง ใช่ไหม มี แวต อยู่แต่ท่านผลิตจะส่งออกใช่ไหมถ้าท่านใช้ เอฟ ที เอ แต่ท่านยังเสีย แวต อยู่นะถ้าสินค้าท่านยังมี แวต นั้นท่านมีสิทธิ์ เอฟ เอ ท่านก็ใช้สิทธิ์ เอ ในเรื่องของ ยกเว้นอากรไป นะแล้วท่านก็ใช้สิทธิ์ BOI ด้วย นะแสดง BOI ไปนะครับในการที่ใช้สิทธิ์ BOI ครอบคลุมไว้เพราะอะไรเพราะกรณีวัตถุดิบท่านใช้ไม่หมด ถามว่าท่านเสียภาษีไหม นะท่านก็ยังต้องเสียภาษีอยู่เพราะมีภาระภาษีอยู่นะเขาบอกว่าวัตถุดิบท่านมาผลิตท่านเอามาพันตัน ท่านผลิตแล้ว ได้ เก้าร้อย นะเก้าร้อยตันหรือต้อง ร้อยตันที่ท่านไม่ส่งออกท่านไม่สามารถผลิตได้วัตถุดิบคงเหลือหนึ่งปีท่านผลิตไม่ทัน นะท่านต้องเสียภาษีในวัตถุดิบตัวนี้ นะถ้าอัตราปกติท่านเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้านำเข้าจากจีนนะถ้าไม่ใช้สิทธิ เอฟ ที เอ ไว้ขณะที่นำเข้ามานะในการสำแดงภาษีอากรท่านก็ต้องเสียอัตราที่สิบถ้าท่านมี เอฟ ที เอ อยู่ท่านก็ เป็นศูนย์ท่านก็เสียแค่แวกอย่างเดียว ใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น นะให้ให้ดูกันในการสำแดงต่างๆนะครับในการที่จะมาให้ท่านเห็นภาพในเรื่องของวัตถุดิบวัตถุจำเป็นใช่ไหมครับนี่การถ้าส่งออกไปเสร็จเรียบร้อยท่าน ถูก reject กลับ นะก็ได้ทำให้ท่านยื่น report R ไว้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่จะมารับซ่อมแซมปรับปรุงต่างๆเนี่ยนะครับในการที่จะเอากลับเข้ามาตามมาตราสามสิบหกเนี่ยครับ นะครับว่าท่านก็สามารถที่จะขอยกเว้นภาษีอากรสำหรับสินค้าที่ส่งออกไปและนำกลับเข้ามาได้ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ท่านสำเร็จรูปแล้วนะครับในการที่จะยกเว้นภาษีอากรและได้สิทธิ์ของ BOI ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรนะครับกรณีที่ท่าน <coughs> ได้รับการส่งเสริม แต่ บังเอิญท่านจะไม่ได้รับการอนุมัตินะครับในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องต่างๆท่านก็สามารถ สงวนสิทธิ์ได้แต่ท่านต้องขอคืนภาษีภายในหนึ่งปีนับจากวันที่ท่านได้อนุมัติบัตร <coughs> ได้อนุมัติใบสั่งปล่อยนะครับในการจะมาขอคืนภาษีอากร นะครับตามประกาศ หนึ่งเจ็ดแปดทับสองห้าหกศูนย์ นะครับนั้นท่านต้องมาขอคืนให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งปีนับวันที่อนุมัติอย่าเก็บดองไว้นะครับ น่าจะขอคืนภาษี BOI อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับนะให้ท่านเห็นภาพมีข้อสงสัยอะไรก็คุยกันตามด้านล่างนี้นะครับสวัสดีครับ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ